ก็มาถึงชาวลัคนาราศีมังกรมีใครมังกรบ้างพิมพ์ขึ้นมาสิ เมื่อกี้คุณจานิดเนี่ยบอกว่าเป็นสมาชิกมาสี่ สี่เดือนแล้ว จานิดอยากรู้เรื่องความรักอ๋อนี่เอาความเป็นสมาชิกสี่เดือนมากดดันจะฟังดวงความรักเหรอ <laughs> จานิดอ่าจัดไปจัดไปนะจานิดนะนะครับนะ อือหือขอบคุณที่เป็นสมาชิกมาสี่เดือนแล้วนะครับท่านใดอยากจะเป็นสมาชิกแบบจานิดนะครับ นะครับเพื่อรับฟังดวงรายสัปดาห์ เพื่อ สิทธิพิเศษในการฟังไลฟ์สดพิเศษต่างๆดวงรายสัปดาห์นี้ไม่ได้เปิด Public นะ เออเปิดเฉพาะสมาชิกนะครับก็ต้องสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะครับตามเงื่อนไขนะครับเนี่ยจานิดเขายังเป็นสมาชิก วี ไอ พี มาตั้งสี่เดือนแล้วโอ้โหขอบคุณนะครับคุณจานิดนะ นะครับ ลัคนาราศีมังกรดาวศุกร์ที่ย้ายจะย้ายเนี่ยเก้ามีนาเนี่ยส่วนดาวพุธที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมังกร ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานกำลังจะโคจรเข้าอุจจาวิราชแล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์อยู่กับดาวเสาร์ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของงานมากยิ่งขึ้นคุณจะเป็นผู้นำในเรื่องของงานในส่วนขององค์กรในส่วนของภาระหน้าที่ต่างๆที่รับผิดชอบ คุณจะเป็นคนที่มีบทบาทที่สำคัญจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสำเร็จอย่างดี นะครับแต่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะจุกจิกหงุดหงิดกับเรื่องเงินเงินเงินทองทองอยู่บ้างเช่นไอ้ห่าทำไมรายจ่ายมันเยอะอย่างนี้วะ ทำไมมันอดใจไม่ได้เลยที่ต้องซื้อนู่นซื้อนี่อืมทำไมจู่ๆมีความรู้สึกอยากได้โน่นได้นี่อยู่เสมอก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจุกจิกเกี่ยวเรื่องของรายจ่ายอยู่แต่ ในทางกลับกัน ก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณเองนั้นมีเงินมีทองเข้ามาตลอดมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาตลอด เป็นอะไรที่บอกได้ว่าการเงินของคุณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่น้อยนะครับเพราะดาวไปชุมนุมในเรือนการเงินถึงสามดวง นั่นตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ที่อยู่ก่อนหน้านี้และดาวศุกร์ที่จะย้ายเข้าไปสมทบตรงนี้ แล้วถามว่าดาวพุธเนี่ยที่มันไปเป็นประเนี่ยมันต้องระวัดระวังเรื่องอะไรบ้าง ในนี้บอกว่าศัตรูคู่แข่งขันจะแพ้ภัยไปเอง ศัตรูคู่แข่งขันจะแพ้ภัยไปเองแต่ให้ชาวลัคนาราศีมังกรระมัดระวัง เรื่องการถูกตุกติกจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับจะเล่นโซเชียลหรือทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลก็ขอให้ดูให้ดีดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร แล้วถามว่าแล้วมันส่งผลอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องของความรักต้องตอบว่าส่งผลในทางอ้อมๆส่งผลในทางอ้อมๆนั่นก็หมายความว่าคนที่เรา รู้จัก นะครับรู้จักกันอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนที่เราเคยคุยเคยคบอะไรก็แล้วแต่อาจจะพยายามติดต่อกลับมาหาเราก็มีความเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ได้นำความแฮปปี้อะไรมาให้เท่าใดนักนะครับเพราะว่าศุกร์ก็ไปร่วมอยู่กับเสาร์ นะครับหรือว่าอาจจะไม่ถูกใจหรือคนที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วห่างหายไปอาจจะอยากติดต่อกลับมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะติดต่อพูดคุยอะไรเท่าไหร่นัก ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้ดาวทั้งหมดที่ผมบอกทั้งพุธที่ย้ายมาก่อนหน้านี้และศุกร์ที่กำลังจะย้ายเนี่ยล้วนแล้วแต่ส่งผลที่โดดเด่นในเรื่องของงานให้กับชาวลัคนาราศีมังกรโดยทั้งสิ้น นะครับนี่คือคำพยากรณ์นะกับดาวพุธที่ย้ายตั้งแต่สามมีนาคมและดาวศุกร์ที่ย้ายในวันที่เก้ามีนาคมตรงนี้ซินแสหมิงจึงถือถือโอกาสนะครับมาไลฟ์สดให้ฟังในช่วงกลางวันกลางวันเนี่ยแหละนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เออเป็นช่วงจังหวะที่ผมเสร็จงานพอดีนะครับอาจารย์ครับอาจารย์เคยรับดูดวงแถวโรงแรมเอเชียแถวราชเทวีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งไหมครับไม่เคยครับไม่เคยเกี่ยวข้องใดๆกับกับที่คุณถามมานะ ไม่เคยนะครับแต่รู้จักโรงแรมเอเชียนะครับอยู่แถวราชเทวีแต่ไม่เคยรับดูดวงอะไรที่โรงแรมเอเชียนะครับนะขอบคุณที่ทักทายมานะครับ อ้าว